งวดนี้เซียนวาริชภูมิฟันเน้นพิเศษกล้าท้าเลย บอกว่าถ้าไม่มานะคะ สิบ่กินข้าว3มื้อว่าซั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพ้อมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ มาพบมาเจอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของเซียนวาริชภูมิมาฝากค่ะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ของเซียนวาริชเนาะ ที่ดีที่เด็ดของเซียนวาริชก็คือ หลักหน่วยแม่นๆ นั่นเองคุณพ่อคุณแม่คะ เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC แฟนช่อง บ่รู้จักงวดต่อจากงวดแล้ว มาทุกงวดนะคะสำหรับหลักหน่วยนะคะ เข้าทุกงวดเลยก็ว่าได้นะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข้าหลัก 8 นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เป็นประโยชน์มากๆสำหรับ FC ที่อยากได้ตัวประกบเด็ดๆนะคะ หลักหน่วยแม่นๆนะคะ จังใดนะคะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะ ไผเข้ามาแล้วกะเซียนส่องฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้ว ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่ง ก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะ มื้อนี้นะคะกะมาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้ว ยังอยู่ในช่วงเวลาเช้าๆนะคะ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่ประมาณ 9 โมงกว่านะคะ ในรอบหลายเดือน หลายงวด หลายวันนะคะ ที่ไม่ได้มาเช้าแบบนี้นะคะ มื้อนี้คลิปหลายแน่ก็เลยต้องฟ้าวตื่นนะคะ มาเฮ็ดแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเป็นโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับรัฐบาลไทยเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 15 แล้วนะคะ 15 พฤษภาคม 68 นะคะ ก็เลยต้องรีบต้องเร่งนะคะ ทำเวลานะคะ เฮ็ดคลิปเฮ็ดแนวทางลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแน่ เพราะว่ายังอีกหลายสำนักหลายแนวทางที่ยังบ่ทันได้นำเสนอนะคะ รอให้เซียนส่องเอามาถ่ายทอด คุณพ่อคุณแม่ก็รอดูรอติดตามอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็จะรวบรวมทุกแนวทางที่มีในมือนะคะ เอามานำเสนอ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไปเบิ่ง พิจารณาประกอบการตัดสินใจเนาะ ว่างวดที่จะถึงนี้ โตใดเป็นตาคือ โตใดเป็นตาลงทุน เป็นตาพาเฮาโชคเฮาหมานเนาะ เว้าถึงแนวทางของเซียนวาริชนะคะ ก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่กะ ขออนุญาตนะคะ ทวนนะคะ งวดเดิมก่อนละกันนะคะ ว่าเพิ่นให้โตใดมานะคะ แล้วหลักหน่วยแม่นๆเนี่ย เข้าอีหลีบ่นะคะ นี่คือแนวทางของเซียนวาริชนะคะ เพิ่นจะมีแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกเบิ่งเลือกเอาไปประกอบการตัดสินใจหลายอันนะคะ บ่ว่าจะเป็นเลขมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ ผู้ใดมักตัวนี้ก็ลองเลือกเบิ่งเนาะ หรือว่าจะเป็นจังซี่เข้าคือกันนะคะ เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์กะเข้า 3 เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็สิหลายโตแน่นะคะ เลขเด่นนี่ก็สิมีหลายแน่กะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดรู้สึกว่าหลายโตเกินไป มาเบิ่งบรรทัดที่ 2 คุณพ่อคุณแม่ ว่าจะเป็นเลขติดบนล่างนะ คือ 3 ตัวนี่นะคะ 3 ตัวนะคะ มา 1 ตัว 3 ตัวมา 2 ตัวก็ว่าได้นะคะ งวดเมื่อกี้กะเข้าไปที่ 8 นะคะ 8 มาบนเนาะ และกะนี่ที่เด็ดที่เซียนส่องบอกก็คือ เลขวิ่งแม่นๆ นะคะ บ่แม่นเลขวิ่งแม่น ขออภัยค่ะ หลักหน่วยแม่นๆ เว้าไปมากๆ ก็ลืมข้าวสันนี้เซียนส่องก็ได้ หลักหน่วยนะคะ ย้ำว่าเป็นหลักหน่วยมันก็มาหน่วยจริงๆ นะคะ งวดล่าสุดก็คือเข้าหน่วยบนเนาะ เข้า 8 ไปนะคะ บางงวดนะคะก็มาเทิงบนมาเทิงล่างนะคะ ก็แล้วแต่งวดนะคะ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยแม่นๆ นี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับไผ ตอบโจทย์สำหรับ FC ที่มีเลขวิ่งที่เม็ดเดียวที่เด็ดเด็ดๆ อยู่แล้วนะคะ แล้วอยากถืกเลขจับคู่ก็ว่าได้เนาะ อยากได้ตัวประกบหยังซี้นะ ก็ลองพิจารณาหลักหน่วยของเซียนวาริชนะคะ เอาไปประกบเบิ่งนะคะ โอเค เมื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เฮามาเบิ่งงวดวันที่ 16 พฤษภาคมเลยแล้วกัน ใครอยากจดนะคะ อยากจดตามก็เตรียมสมุดปากกามาได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เดี๋ยวเซียนส่องจะขอเขียนแล้วก็อ่านให้ฟังก่อน สำหรับผู้ใดสะดวกแคป เดี๋ยวรอแคปอีกทีหนึ่งเนาะ เซียนวาริชภูมินะคะ โอ้ งวดนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ เซียนวาริชบอกว่า ฟันเน้นพิเศษ คุณพ่อคุณแม่คะ งวดนี้เซียนวาริชภูมิฟันเน้นพิเศษ กล้าท้าเลยว่าซั่น บอกว่าถ้า 1 ไม่มานะคะ สิบ่กินข้าว 3 มื้อว่าซั่น แต่ว่ากะกินก๋วยเตี๋ยวบ่ อันนี้เซียนส่องบ่แน่ใจ <laughs> ก็คือความหมายนะคะว่าเซียนวาริชมั่นใจมากนะคะว่า 1 จะต้องมาไม่บนก็ล่างนะคะ ไผอยากเมื่อยอยากแล่นจัดไปเลย ฟันไปเลย 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในงวดนี้ ถ้า 1 มากะ เซียนวาริชก็จะได้กินข้าวอยู่นะคะ แต่ถ้า 1 บ่มานี่กะอดข้าวไป 3 มื้อว่าซั่น เพิ่นว่า อ่ะ ลองเบิ่งนะคะ ก็เป็นสีสันเป็นการการันตีความมั่นใจนะคะ กะบ่ได้แบบสิมาเว้าให้มันตลกขบขันดอก แต่ว่าเซียนส่องก็บ่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เครียด ก็เลยเว้าให้มันม่วนไปซื่อๆ นะคะ แต่ความหมายที่เพิ่นบอกแบบนี้ก็คือ มั่นใจมากหั้นนะเนาะ เซียนวาริชภูมิ ประจำงวดวันที่ 16 พ.ค. 68 นะคะ ตัวแรกนะคะ เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ งวดนี้นะคะ ได้มาก็คือ เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 ค่ะ มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 ถัดมานะคะ เลขติดบนล่างนะคะ งวดนี้ให้มาก็คือเลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 7 ค่ะ มี 1 มี 4 มี 7 เนาะ ติดบนล่างนะคะ ทีเด็ดของเราก็คือหน่วยแม่นๆ นะคะ หลักหน่วยแม่นๆ นั่นเองนะคะ งวดนี้นะคะ ได้มาทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ก็คือเลข 2 เลข 5 เลข 6 ค่ะ เลข 8 และก็เลข 9 ค่ะ 2 5 6 8 9 นะคะ สำหรับหลักหน่วยแม่นๆ นะคะ ส่วนจับคู่นะคะ เซียนวาริชจับมาให้เนาะ ดูในส่วนจับคู่บนก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 รวมตัวกันแล้วนะคะ จับคู่บนจับมาให้ 5 คู่ 5 หางนะคะ ตัวแรกก็คือ 92 ค่ะ 95 96 98 กันไปที่ 93 ค่ะ คู่บนนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ 92 95 96 98 กัน 93 นะคะ ส่วนคู่ล่างนะคะ เซียนวาริชจับมาให้ รวมตัวกันแล้วนะคะ 5 คู่ 5 หางเหมือนกันนะคะ ล่างจับมาให้ติด 1 นะคะ ล่างติด 1 เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ มี 15 ค่ะ 16 18 19 กันไปที่ 17 ค่ะ 15 16 18 19 กัน 17 นะคะ อันนี้คือภาพรวมนะคะ ชุดรวมที่ปล่อยมานะคะ มีเน้นมาให้เลยนะคะ มัดเน้นโค้งสุดท้ายให้ FC ด้วยนะคะ สำหรับคู่บนนะคะ เลขบนเน้นมาให้สองหาง เซียนวาริชเน้นไปที่ 92 กับ 98 ค่ะ ส่วนเลขล่างสองหางฟันเน้นไปที่ 18 และกับ 19 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เขียนไว้ก่อนเนาะ 1 ไม่มาไม่กินข้าว 3 วัน ว่าซั่น มาลุ้นกันนะคะ ไม่กินข้าว3วัน นี่ เขียนให้เป็นหลักฐานกันนะ สิได้รู้ว่า โอ้ย สมกับเพิ่นมั่นใจ สมมุติ 1 มาเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพิ่นเจ้าของตัวเลขเพิ่นสิมั่นใจปานใด ถ้าเกิดเฮาบ่มักกะบ่ต้องไปฝืนนะคะ เชื่อตัวเองดีที่สุดนะคะ ความมั่นใจของเราเองนะคะ ที่สินำพาเฮาไปสู่จุดมุ่งหมาย ว่าซั่น เกี่ยวหยังกัน จักบ่รู้ เว้าไปทั่ว <laughs> พูดไปเรื่อยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แนวทางของเซียนวาริชภูมิค่ะ ลองดูค่ะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แคปเจอร์นะคะ โอเคเนาะ ชัดเจนครบถ้วนกระบวนการนะคะ แนวทางของเซียนวาริชนะคะ มื้อนี้ผ่านไปสองคลิปแล้ว ก็คือคลิปแรกนะคะ เซียนส่องลงไปในส่วนแนวทางเลขวิ่งของพ่อศรีสะเกษเนาะ ถ้าผู้ใดรอคอยอยู่กะเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเอาแนวทางได้เลยนะคะ แล้วกะคลิปนี้เป็นของเซียนวาริชนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ไปเจอกันสำหรับแนวทางเลขล่างนะคะ เพิ่นเน้นพิเศษสำหรับเลขสี่คู่สี่หางล่างค่ะนะ งวดนี้มั่นใจแฮงเน้นพิเศษว่าซั่น อัดได้อัดหนักๆ ให้มาเม็ดเดียวนี่ หาซื้อได้หีบฟ้าวหาซื้อว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ เอ้า เดี๋ยวจั่งใดนะคะ ติดตามเบิ่งว่าจะเป็นเลขตัวใดสิถืกใจบ่เนาะ สำหรับคลิปนี้เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ